สวัสดีครับ วันนี้มาดู CAT 320D ครับ ตักลูกรังครับ ตักลูกรังไปทำถนนนะครับ โอ้โหดูความแข็งครับ โอ้โห โอ้โห นี่ขนาดแคทนะครับเนี่ย เบอร์ 6ครับคันนี้ รถรอ ตักช้าหน่อยนะครับ ลูกรัง แข็งมากเลยครับ ก้อนเท่าโอ่งเลยครับ ตักได้ทีละนิด เสียงปั๊มนี่หอนฮือฮือฮือเลย สะเทือนมาถึงนี่เลยครับ โอ้โห โหดจริง คนขับโหดจริงครับ ดูเลยครับโอ้โหดึงไม่ขึ้น ถ้าเป็นโกเบนี่จบเลยนะครับเนี่ย ถ่ายไกลหน่อยครับวันนี้ ไม่งั้นมันเห็นแมคโครไม่เต็มคันนะครับ หนีแล้วแมคโครหนี ไปตรงไหนอีกล่ะ แมคโครบอกตรงนี้ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ดูกันเต็มๆนะครับ กว่าจะได้ลูกลังแต่ละบุ้งกี่นะครับดู ลูกลังตีนเขาก็จะประมาณนี้ครับ แข็ง นี่ครับภูเขาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขยับไปใกล้ๆอีกนิดนึง โอ้โห เอาไม่อยู่ ก้อนๆนี้ไม่เอานะครับ ยังแรงอยู่ครับ 320D ถ่ายได้มุมเดียวนะครับวันนี้ เพราะว่า เพราะว่าฝั่งนู้นมันย้อนแสง แมคโครบอกโอ้โหหายากจริงๆ ดูเลยครับกว่าจะได้แต่ละเก๋ ตอนนี้ไม่เอา โอ้ ตอนนี้ก็ไม่เอา ตักทุกวันก็ต้องมี บูมล้าวกันบ้างครับ ฟันนี่ต้องเปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ลูกรังอย่างนี้ถ้าไป ถม ดิน แบบดินเลนๆนะครับ ดีเลยครับ กว่าจะได้แต่ละพื้นสี ไม่เต็มด้วยนะครับ ทิ้ง แมคโครบอกกูไม่รู้จะหาตรงไหนให้มึงแล้ว งานนี้ของแสลงเอวนะครับ แสลงบุ้งกีแสลงบูมแสลงอาร์ม จริงๆตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ขุดแข็งขนาดนี้นะครับ ถ้าแข็งต้องเป็น พวก 320 D2 อย่างเงี้ยครับเขาจะดามช่วงอาร์มช่วงบูมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดพิจิตรนะครับ รายละเอียดจะลงลึกไม่ค่อยได้ครับ